รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเสนอโดย Apco เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับเพราะนี่คือรายการใหม่ ที่เริ่มในศักราชใหม่ เวลาหัวหน้าคณะนะครับท่านอาจารย์พิเชษฐ์วิริยจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ บ้านเมืองไทยเราเนี่ยเรามี biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพที่เยอะจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีพืชประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิดนะในบ้านเราและคราวนี้อเมริกามีแค่
ใช่
สองสามพัน
คือเขาบอกว่าเราชนะอเมริกาชนะญี่ปุ่นแต่เรา
ใช่ครับ
leverage ไม่ค่อยเป็น
ถูกต้องครับ
นะฮะก็คือเราก็วางเรี่ยราดแรงบันดาลใจอะไรไปเห็นอะไรยังไงเข้าอาจารย์ถึงบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ได้
ภูมิปัญญาชาวบ้านอาจารย์
อ่าโอเคครับ
ครับคือมังคุดก็อยู่ในตำราแพทย์แผนโบราณ
ค่ะ
ว่าเปลือกเนี่ยฝนกับน้ำปูนใสทาแผลแผลหายนะ
ฮะ
แล้วก็ดื่มต้มต้มกับน้ำดื่มแล้วก็แก้ท้องร่วงได้
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วงที่เริ่มทำงานวิจัยหลังจากกลับจากอเมริกานะก็มีลุงเขียวพัชรินทร์นักการภารโรงที่ทำความสะอาดห้องแลบผมบอกว่ารู้อาจารย์มังคุดนี่มันดีนะ
ฮะ อืม
ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ แล้วเกิดความรู้สึกความเชื่อชาวบ้านก็มีอย่างนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วตำราก็เขียนไว้ชัดเจน
แต่เชื่อว่าตอนเด็กๆอาจารย์ก็ต้องเคยเห็นเหมือนกันเพราะว่าผมก็เคยเห็นก็คือ
อันนี้ก็
มีชาวบ้านเขาเอาเปลือกมังคุดมาตากไว้หน้าบ้านเขาอะนั้นเพราะฉะนั้นการที่พอลุงเขียวพูดอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ก็น่าจะมีแนวโน้มในการจะเชื่อได้เพราะเราเคยเห็น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าเออเราเพิ่งได้ยินเราเห็นมาก่อน
ครับ ครับงานวิจัยของเราเริ่มจากตรงนั้น
ฮะ
เราก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นคงขอเอาวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ปัจจุบันเข้าไปจับแล้วดูซิว่าพื้นฐานของมันเป็นอย่างไรเราจะมีโอกาสพัฒนาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่
ฮะ ฮะ ครับ
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อเกือบสี่สิบปีที่แล้วนะฮะอาจารย์ครับ
ฮะอืมอาจารย์ใช้เวลานานมากนะฮะ
ครับ ก็ก็คนคนไม่เคยเก่งก็ค่อยต้องค่อยๆพัฒนา
<laughs> ทีนี้เวลาที่เราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะมีคำว่า
ครับ
extract
ใช่ครับ
ซึ่งแปลว่าการสกัด
ใช่ครับ
นะครับ คำว่าสกัดนะคุณผู้ชมครับคือสิ่งใดๆก็ตามที่มีอยู่เนี่ยมันจะมีของดีและของไม่ดีเพราะฉะนั้น
อืม
extract นี่ก็คือเขาจะดึงเอาของดีมาใช้งานและเอาของไม่ดีเนี่ยทิ้งไป
ครับ
ในเปลือกมังคุดมีอะไรดีมีอะไรไม่ดีคะ
อาจารย์เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เลย
แน่
<laughs> คือในเปลือกมังคุด <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปเก่งทางด้านวรรณคดีเหมือนกับอาจารย์เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์
จบวรรณคดีค่ะ ค่ะ
ก็ก็ในเปลือกมังคุดมันก็จะมีสารสีม่วงสีสีดำๆเนี่ยซึ่งคล้ำๆซึ่งเราเรียกว่าแทนนินนะฮะแทนนินก็มีประโยชน์อยู่บ้างอ่ะแต่ว่าถ้ากินเยอะๆจะมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อ่า
ในเรื่องทำให้เนื้อเยื่อหดตัวนะครับเรากินชาเข้มๆนะฮะสักแก้วสองแก้วนะฮะวันรุ่งขึ้นเราก็จะท้องผูกนะเพราะเนื้อเยื่อมันจะหดตัว
อืม อ่าฮะ อืม ค่ะ
บริถ้าเราทานต่อเนื่องมันเข้าไปตับในไตมันก็จะสะสมที่ตับไตก็จะมีปัญหากับตับกับไต
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำก็คือต้องตระหนักว่าไอ้เปลือกมังคุดที่เราจะมาใช้เนี่ยมันมีสารที่ดีอยู่นะก็คือทำให้เกิดประโยชน์อย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้แต่
อ่า
อะไรที่มันเป็นโทษต้องเอาออกไปก่อนอ่า
อาจารย์ก็เอาแทนนินออกและไอ้ตัวดีมันคืออะไรคะ
ครับ ตัวดีเนี่ยคือสารที่เราตั้งเรียกว่า จี เอ็ม วัน
อืม
คือสารที่เรานักวิทยาศาสตร์ว่าอยู่ในกลุ่มแซนโทนนะครับก็เราก็พิสูจน์แล้วว่าไอสารตัวนี้มันปลอดภัยไร้ผลเคียงข้างเคียง
ค่ะ
ใช้ระยะสั้นระยะยาวปริมาณมากปริมาณน้อยตามหลักพิษวิทยาทั่วไปตอนนั้น
ค่ะ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ไม่ไว้วางใจว่าถ้าหากว่าแม้มันปลอดภัยแต่ถ้าหากมีการใช้ระยะยาวนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสสะสมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมุ่งต่อไปก็คือว่า
อ่า
ประโยชน์ที่เกิดจาก จี เอ็ม วัน เนี่ยมันจะไม่สร้างปัญหาให้กับผู้บริโภคในระยะยาว
ที่เขาเรียกว่าผลข้างเคียง
ใช่ครับเมื่อเป็นเช่นนี้หลังจากที่เราวิจัยเกี่ยวกับ จี เอ็ม วัน แล้วก็พบว่ามันฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากนะอาจารย์
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ต้านการอักเสบได้เป็นสามเท่าของแอสไพรินนะฮะ
อ่า
แล้วก็เป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
อาจารย์ก็ต้านอนุมูลอิสระปัจจุบันนี้เราก็โอ้ใช้กันเยอะมากนะฮะแล้วสิ่งสุด
<laughs> เอาง่ายๆทำให้ไม่แก่กันแล้วกันเวลาที่เราจะพูดภาษาชาวบ้านเนาะ
ครับและสิ่งสุดท้ายก็คือว่ามันฆ่าเซลล์มะเร็งได้ด้วย
อ่า
เราก็ต้องต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าเราอาจจะเป็นนักศึกษากลุ่มแรกๆนะฮะ
อ่า
ที่เอาสารสกัดจากมังคุดไปฆ่าเซลล์มะเร็งนะ
อืม
โดยที่ทำที่สภาวิจัยสถาบัน มะเร็งแห่งชาตินี่แหละนะครับโดยนางสาววิราวัลย์ตอนนั้นเป็นนักศึกษาปริญญาตรีอยู่นะครับตอนนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดรวิราวัลย์แล้วนะครับ
ฮะ ค่ะ
ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านมังคุดคนแรกนะครับครับก็จากตรงนั้นเองเนี่ยเราบอกโอ้โหประสิทธิภาพมากมายอย่างนี้ก็
ทำเรื่องมังคุดนะฮะ
จี เอ็ม วัน เราสักวันหนึ่งเนี่ยคงจะมีโอกาสได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆ
อ่า
แต่ด้วยความเป็นห่วงที่ว่ามันอาจจะมีการสะสมเยอะถึงแม้ว่าเราแน่ใจแล้วว่ามันปลอดภัยมากๆนะครับ แต่เราคิดว่า เอออยากกันนั้นเลย เราก็พอมีรู้เรื่องของศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์อยู่บ้าง
อ่า
คือกรณีที่เรา จี เอ็ม วัน ไป ผสมกับสารอื่นซึ่งมีคุณสมบัติลักษณะคล้ายๆกัน
อ่า
แล้วให้มันบวกกันซะ
อ่า
ผสมกันแล้วหนึ่งบวกหนึ่งไม่ให้มันเป็นสองอาจารย์
อ่า
ก็ให้มันเป็นสี่เป็นห้านะฮะ
อ่า
ที่อาจารย์พยายามใช้บ่อยๆ reinforce นะคือการเสริมฤทธิ์กันนะฮะ
อ่า
ก็เราก็มีงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกสกัดมาแล้วก็ผสมกัน
อ่า
แล้วก็ให้เกิดการเสริมฤทธิ์จนกระทั่งได้สารผสมซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมมากๆครับ
อ่าแต่อาจารย์ไม่ได้ทำเป็นยานี่ครับอาจารย์ทำเป็นอาหารเสริม
ใช่ครับ
ทำไมอาจารย์เลือกที่จะเป็นอาหารเสริมมากกว่าเป็นยา
คือในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราทำเป็นอาหารเสริมนะครับเราก็คิดว่ามันจะมีการเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยอาหารเสริมมันก็เป็นเป็นเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้นะฮะถ้าไปเป็นยาแล้วมันก็จะถูกต้องถูกสั่งด้วยหมอนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็คือต้องผ่านขั้นตอนการพิสูจน์และก็พัฒนาโดย
อืม อืม
ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งโอ้โห เงินทุนมากมายมหาศาล
แต่ที่เกิดขึ้นจาก คณะชุดนี้นะมันเกิดมีอะไรต่างๆที่เข้ามา fortify มาเสริมกำลัง หลายคนไม่เข้าใจเรื่อง extract นะครับพอเขาพูดว่า ผลไม้อันนั้นผักอันนี้จะสามารถทำนู่นทำนี่ให้อะไรขึ้นก็บอกอุ้ยทางนั้นก็กินวันละกิโลเลยสิกินวันละสองกิโลเลยสิถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าหนึ่งเรากินรวมๆเลยทั้งดีและไม่ดีอยู่ในนั้นนะครับแต่ถ้าพอสกัดแล้วเนี่ยเราไม่ได้กินรวมๆของไม่ดีทิ้งไปแล้วของดีเนี่ยมันมาเป็นสุดยอดแล้วมันถูก fortify ด้วยนะฮะนี่คือ
ผสมที่มีการเสริมฤทธิ์กันอย่างทวีคูณแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราคำนึงถึงต่อไปก็คือว่าเราจะต้องใช้กลไกในการดูแลสุขภาพคนที่มันปัจจุบันทันสมัย
ค่ะ
ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเราก็ไปคิดว่าเออในเม็ดเลือดขาวของเราในร่างกายของเราเนี่ยก็คือธรรมชาติให้มาเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าสมดุลแล้วเราจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
จากที่เรามีสารสกัดหลายๆชุดเราก็ผสมได้หลายๆสูตรนะอาจารย์เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้หลักต่างสูตรต่างๆเหล่านี้ไปแก้ไขปัญหาที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารมากไปน้อยเกินไปจนทำให้เกิดภูมิคุ้มกันไม่สมดุลแล้วก็เป็นโรคต่างๆให้กลับสู่การสร้างภูมิสมดุลแล้วก็แก้ปัญหาได้ทุกปัญหาเลย
ครับ ฮะ
นะครับและนี่คือหลังจากที่เราใช้สารน้อยแล้วก็เสริมฤทธิ์แล้วก็พิชิตโรคเพื่อทำงานให้ผ่านเม็ดเลือดขาว
อาจารย์ใช้คำว่าแก้ปัญหาทุกปัญหาเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับว่าไม่ได้หมายความว่ารักษาทุกปัญหา
ครับ
นะไม่ใช่รักษานะฮะ แต่เมื่อเรามีร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะปกป้องตัวเราได้
ครับ
เราเรียนสุขศึกษามาเราคงจะจำได้นะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นเหมือนทหารในร่างกายเราที่คอยป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบเป็นทหารเป็นมนุษย์ มนุษย์ขี้เกียจมีไหม มนุษย์ขยันพอดีมีไหม มนุษย์ขยันเกินมีไหม มนุษย์ที่มีจำนวนมากเกินไปมีไหม มนุษย์ที่จำนวนพอดีมีไหม มนุษย์จำนวนน้อยเกินไปมีไหม นี่แหละครับคือคำว่าสมดุล เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวมีมากเกินไป โอ้โห ถ้าเป็นกองทัพก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงกันลำบาก ถ้ามีน้อยเกินไปศัตรูมาป้องกันไม่ไหวแน่นอน
ครับ ครับ
ขยันเกินเหตุเดี๋ยวก็จะหยิบปืนขึ้นมายิงกันเอง
ครับ
ถ้าเกิดขี้เกียจเกินไปก็ปรากฏศัตรูเข้ามาก็ยังไม่ยอมทำอะไร เพราะมันก็ต้องขยันพอดีและจำนวนพอดีจึงเรียกว่าเป็นสมดุลนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์จากกลุ่มของอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำตรงนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ อาจารย์ครับ วันนี้ได้คุยกับอาจารย์ตรงนี้แล้วเนี่ย
อาจารย์ครับผมขอเสริมนิดนึง
ค่ะ
อานุภาพของเม็ดเลือดขาวเนี่ย
ค่ะ
ส่งผลต่อร่างกายของเราเนี่ยอย่างสูงมากก็เพราะว่ามีจำนวนมากเหลือเกินเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงทหาร
อ่า
สองหมื่นล้านถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ดในร่างกายของเรานะครับ
อ่าแต่มันก็มี
ครับ
ก็มาม่าเป็นมาสองปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้ไปหาหมอไหมฮะ
เออเดินไม่ได้ ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอหมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
หมาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัวอ่าไม่ถึง
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้ เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนก่อนหน้า
ทรมานนะ
ก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เออเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> อ่าใช่ เราก็นั่งอยู่นั่นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
อ่า ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เออเฮิร์ตมาอืมน้อยใจ
น้อยใจนะ แอบร้องไห้ไหม
ไม่ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
ประมาณ
อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาท
อ่าฮะ ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
พีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็ก็เออน่าเชื่อถืออ่า
อยากลองดู เออแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ลองพอพอลองสี่วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
เออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณคุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหกแล้วว่า ไปเดินตั้งสี่กิโล
โอ้
โอ้
ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่าเจ็ดสิบหก
ใช่
เดินไปสักสี่กิโล
เจ็ดอ้อ สี่กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปขาไปโอเค
อ่าขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คนสามสิบกว่าสี่กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมอม้าลืมตัวเลย
อ่าแต่ครับ ลืมลืมลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมัน
เมื่อย
มันเมื่อยเมื่อยแล้วตึง
มันเมื่อยและตึงนะฮะอาก็ได้ลองทานดู
อืม่ ทานดู
ใครเป็นคนจัด อ่าให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง
เตรียมเอง
มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
<laughs> ไม่อยากรู้เหรอว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
มาแล้วแล้วแล้วน้องหมอประจำหมอประจำที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวาน
ครับ อืม เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราเราหมามาก็ เอาเอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่แก
เอ่อทานได้ไหม
อ่ะแก
อ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องนี้
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
อ่าบอกได้แล้วเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาเอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะนะให้ให้กับคนที่เขาเออเอาบุญ
โอ้ จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหม่าม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่เออ
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี เออ ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้านะเบาหวานสองร้อยห้าสิบ
เบาหวานสองร้อยห้าสิบน้ำตาลสูงสองร้อยห้าสิบ
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มเริ่มเริ่มทานมา เอ่อเดือนเดือนแรก เหลือร้อยสี่สิบสอง
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ เออขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วย
ขาก็ไม่บวมด้วย
แข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
เออ เออ
นี่คุยคุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆ เออสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด จะว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
เออใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ
แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
เอาเอาเอาสัก แปดสิบแปดสิบก็พอแล้ว
แปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะ
โอ้ยสี่ปีก็โอเคแล้ว
ยังอยากอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว <laughs> นี่ต้องถามลูกหลานด้วยลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
เก้าสิบนะเก้าสิบ
อ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองเก้าสิบอ่ะ
เอาขาดตัวเก้าห้าแล้วกันนะ อ่ะอีกนิดนึงนะนะแถมหน่อยร้อยหนึ่งนะ
อาจารย์โอ้ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตะตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกลูกหลานตะบัน <laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ
ค่ะ